ภาลาหะเวปัญจขันธา การแบกธาตุขันธ์เป็นของหนัก ชีวิตคนเราตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงที่สิ้นสุดแห่งชีวิตและจิตวิญญาณทั้งหลาย บางทีเราก็มีความรู้จากการศึกษา บางทีก็มีความรู้จากการฟัง การอ่าน การนึกคิด การภาวนา เราจะพูดถึงเรื่องของจิตแล้วก็ร่างกายตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่เกิดขึ้นมาจนถึงวันสิ้นสุด ในศาสนาพุทธ พระพุทธองค์ทรงตรัสเอาไว้เรื่องราวของปฏิจจสมุปบาท ส่วนมากก็จะมีความรู้เรื่องการฟังนะ ดีไปรับฟังจาก YouTube จากครูบาอาจารย์ที่วัดต่างๆที่ท่านพร่ำสอนมา เดี๋ยวอาตมาจะพูดถึงเรื่องวิถีการเกิดแล้วก็การดับแบบคร่าวๆในเชิงของแต่ปุถุชนที่รับฟังได้นะ บางทีเราใส่ธรรมะเข้าไปอาจจะไม่เข้าใจมากเท่าไหร่นะภาษาบาลีนะ จุดเริ่มต้นของวิถีจิตเราตั้งแต่คือเรามีความรู้ความเห็นที่ที่ผิดนะ ในทางบาลีเรียกว่าอวิชชา เมื่อความเห็นผิดที่เราคิดว่าสิ่งนู้นเป็นอย่างนู้นสิ่งนี้เป็นอย่างนี้ มีจริงไม่มีจริงนะ เมื่อเห็นผิดก็เลยมีการปรุงแต่ง ปรุงแต่งสิ่งนี้ว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้น มันจะต้องเป็นอย่างนี้ สุดท้ายแล้วก็ให้ความคิดความเห็นความหมายกับมัน เรียกว่าเป็นมีจิตวิญญาณเกิดขึ้นแล้ว เมื่อมีจิตวิญญาณเกิดขึ้นก็จะมีการเป็นรูปเป็นร่าง ก่อกำเนิดเป็นรูปเป็นร่าง เรียกว่ารูปนามในภาษาบาลีนะ เมื่อมีรูปร่างก็จะมีการออกแขนออกขาออกนู่นออกนี่ เรียกว่ามีผัสสะ เรียกที่มีการกระทบ กระทบกับสิ่งนู้น กระทบกับสิ่งนี้ เรียกว่าการผัสสะ เรียกว่าการกระทบ อายตนะเรียกว่ามีแขนมีขานะ เมื่อกระทบแล้ว พอกระทบแล้วนี้ก็จะเกิด เกิดความรู้สึกนี่เนี่ย เออ เย็น อันนี้ร้อน อันนี้อ่อน อันนี้แข็ง อันนี้หอมสดชื่นนะทีนี้นะ หอมสดชื่น อันนี้ชอบไม่ชอบเนี่ย มันมีการกระทบนะ อย่างใจเรามีความรู้สึกว่าอยากได้สิ่งนี้ อยากเห็นสิ่งนั้น อยากสัมผัส เรียกการกระทบ นี้ก็จะเกิดตัณหาละ ตัณหาก็จะเกิดขึ้นภายในใจเรา ตัณหาก็บอกว่า อยากได้สิ่งนี้ หรือว่าชื่นชอบในสิ่งที่เป็นอยู่ หรือว่าไม่ชื่นชอบในสิ่งนั้นสิ่งนี้ เรียกว่าตัณหา เมื่อมีตัณหาก็จะเกิดอุปทานละ เรียกว่าการยึดติด มันเป็นของฉัน มันอยู่กับฉันมานาน แม้กระทั่งร่างกายเราเหมือนกัน เราก็ยึดติดในร่างกายเรา ยึดติดจากสิ่งรอบข้าง ยึดติดจากปัจจัยหรือเงินบ้านช่อง แม้กระทั่ง ทรัพย์สินต่างๆเราก็ยึดติดกับสิ่งนั้น ยึดติดทีนี้ทำไงล่ะ ยึดติดแล้วก็เกิดการสร้างสร้างภพละ สร้างภพขึ้นมา ภพก็คือ ที่อยู่ ที่อาศัยต่างๆภพ เมื่อมีภพเราก็จะไปสู่การ การเกิด ชาติเรียกว่าการเกิด เมื่อมีการเกิดขึ้น มองจะว่าเกิดแก่เจ็บตายก็จะมีชรา มรณะความตายเป็นที่สิ้นสุด จิตเราก็จะอยู่ในตรงนี้แหละ ก็จะเวียนไปตั้งแต่ ความเห็นผิด เกิดการปรุงแต่ง เข้าไปใส่จิตวิญญาณในสิ่งนั้นเกิดเป็นรูปเป็นร่าง มีอายตนะ แล้วเกิดการสัมผัส พอสัมผัสเสร็จเกิดความรู้สึก พอเกิดความรู้สึกเสร็จแล้วก็มี ตัณหากับสิ่งนั้น ไม่มีตัณหาแล้วก็เกิดการยึดติด อยากได้อยากมีอยากหนีอยากจาก ตามสิ่งนั้นแล้วก็ ยึดติดเป็นข้อข้อปฏิบัติแม้กระทั่งการปฏิบัติบางทีก็เรียกว่ายึดติดนะอุปทานการยึดติดกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ว่าเราเราเราจะอยู่กับสิ่งนั้นสิ่งนี้เราจะไปเสียจากสิ่งนั้นสิ่งนี้ จะไปไหนจะอยู่ที่ไหนเรียกว่าอุปทานการยึดติด ก็ไปสร้างภพละที่เราจะไป ก็จะมีการเกิดขึ้น เมื่อเกิดขึ้นก็จะเป็น แก่ เจ็บตายชรามรณะนี่คือการ เวียนเกิดวงเวียนที่หนึ่งแห่งการเกิด แล้วทีนี้พุทธะท่านก็จะ ตรัสถึง เส้นทางแห่งการดับ ในปฏิจจสมุปบาท เป็นวันที่พุทธะท่านจะตรัสรู้ บรรเพ็ญเดือนหกมันตรัสรู้นะท่านก็จะเวียน ปฏิจจสมุปบาทถึงสามรอบหลังจากที่เราได้ศึกษามันนะ ท่านจะเวียนไปตั้งแต่รอบแรก สิ่งนี้ปฏิจจสมุปบาทจะเป็น นาฬิกาชีวิตที่มีสิบสองเข็มนะ เข็มที่หนึ่งก็คืออวิชชาเป็นที่ตั้ง เลขหนึ่งเลขศูนย์นะ สิบสองจุดศูนย์ ก็คืออวิชชาและมาเข็มที่หนึ่ง ก็คือ สังขารการปรุงแต่ง เข็มที่สองก็คือวิญญาณ เข็มที่สามก็คือนามรูป เข็มที่สี่ ก็คือ อายตนะ เข็มที่ห้า ก็คือ ผัสสะ การกระทบ เมื่อผัสสะการกระทบเข็มที่ห้า เข็มที่หกก็เกิด ความรู้สึก เข็มที่หกความรู้สึก เมื่อรู้สึกแล้วก็เกิด เข็มที่เจ็ด ตัณหา พอเจ็ดตัณหาแล้วเป็นไงล่ะ พอเกิดตัณหาแล้วก็ เกิดการยึดติดแล้วอุปทานเข็มที่แปด ยึดติดอุปทานเข็มที่เก้าก็ภพ ชาติ ชรา มรณะ ไปเวียนไป สิบเอ็ด สุดท้ายก็จะเวียนมาแบบเก่านี่แหละ ทีนี้สายดับเขาก็จะดับยังไงล่ะ อันดับแรก ดับจากความเห็นผิด รู้ รู้ว่าอวิชชาในสิ่งนี้ จะดับได้ยังไง ดับจากการศึกษา จากการปฏิบัติธรรม เมื่อผู้ศึกษาที่ว่าเราจะดับเส้นทางแห่งปฏิจจสมุปบาท ตามแนวทางของพุทธะ ตามทางเดินของอริยสัจสี่ ต้องไปบวช รักษาศีล ภาวนาด้วยสติ สมาธิ ปัญญา ก็จะเห็นเส้นทางเหล่านี้นะ อย่างแต่อาตมาจะพูดให้ฟังเพียงหนึ่งนาที พูดให้ฟังเพียงสิบนาที พูดให้ฟังเพียงหนึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งวัน เราก็จะทราบแค่เส้นทางเป็นคร่าวๆ แต่ว่ามันจะหลุดพ้นได้จริงไหม เราจงยึดมั่นในศาสนาบ้านเรา คือพุทธองค์ท่านทรงตรัสเอาไว้ ทรงทำเอาไว้แล้ว ให้พวกเราทั้งหลายเป็นพุทธสาวก ให้ปฏิบัติตาม ให้เดินตามที่ท่านเมตตากรุณาทรงพร่ำสอนพวกเรามา หลวงปู่หลวงตาหลายๆองค์ หลวงพ่อหลายๆองค์ ครูบาอาจารย์หลายๆท่าน ได้กำหนด ได้เดินตาม ได้ทำเอาไว้ เราคือชนรุ่นหลัง จงรักษาศาสนาของเรา จงรักษาประเพณีของเรา จงรักษาวัฒนธรรมของเรา ซึ่งปฏิบัติสืบต่อกันมา ถ้าท่านเหล่านั้นไม่ได้บรรลุจริง ถ้าท่านเหล่านั้นทำไม่ได้จริง เราจะยั่งยืนได้ขนาดนี้เพียงใดล่ะ จงน้อมใจ อย่าลังเล อย่าสงสัย จงเปิดจิต จงเปิดใจ เหมือนจานที่คว่ำเอาไว้ จงหงาย สิ่งที่ไม่ดีออกไป ทำเหมือนแก้วน้ำ ที่เทน้ำเก่าออกไปก่อน คือความรู้สึก ความนึกคิดเก่าๆ ที่มันเต็มอยู่ เปิดใจรับฟัง เปิดใจรับรู้ สิ่งเหล่านั้น แล้วจะพบว่าเส้นทางแห่งพุทธะที่ท่านทรงตรัสเอาไว้ ที่ท่านคงสอนเอาไว้จากครูบาอาจารย์จากหลวงปู่หลวงตา ท่านทำได้จริง และเราก็จะมีความทุกข์ในปัจจุบันนี้น้อยลง เรื่องราวของการดับเส้นทางแห่งปฏิจจสมุปบาทนั้น อาตมาจะเล่าให้ฟัง อาตมาจะแสดงให้ฟังในครั้งต่อไป นี่คือเรื่องราวของเส้นทางแห่งพุทธะ การเผยแผ่ธรรมะให้ผู้อื่นรับฟัง เป็นสิ่งดีมีประโยชน์ จงให้ธรรมะแก่ผู้อื่น จงให้อภัยแก่ผู้อื่น จงให้เวลา ให้โอกาส ให้ความหวังแก่ผู้อื่น อย่าหวังแต่ไขว่คว้าเอาเพียงตัวเองผู้เดียวเท่านั้น โลกนี้ก็จะอยู่ได้ด้วยความสงบ อยู่ได้ด้วยความสันติ เจริญพร ทุกๆท่าน